ดาราสาวไปต่อไม่ไหวประกาศขายคฤหาสน์หรูเต๋าโพสต์ดราม่าเดือด รับตนขึ้นเวทีการเมืองบ่อยดาราสาวไปต่อไม่ไหว คอมเมนต์เดือดกันไปอีกหลังเต๋าทีวีพูล ออกมาโพสต์ข้อความว่าไปต่อไม่ไหวดาราสาวสวยชื่อดังประกาศขายคฤหาสน์หรูด่วนเหตุไม่มีงาน รับตนขึ้นเวทีการเมืองบ่อยพร้อมทั้งแคปชั่นว่าสนใจติดต่อคุณแม่น้องเขาเลยนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่ถามคือใครพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความเห็นใจ น่าสงสารจังสู้ๆนะคะเราจะผ่านไปด้วยกันค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆกันทุกคนเป็นต้น ขณะที่บางคนก็บอกไม่สงสารโว้เยยมันรวยมันก็ไม่ได้สนใจใครอยู่แล้ว นอกจากมันจนนั่นแหละมันจะออกมาขอบริจาควงการบันเทิงจริงๆทั้งยังมีคนดราม่าต่อว่าคาดเดาไปต่างๆนานาดาราสาวคือใครขณะที่ก็มีคนเห็นต่างตอบโต้กลับว่าด่าเขา ถึงเขาขายเขาก็มีหลายล้านที่ด่าเขามีเงินเก็บในทอ ถึงหมื่นเปล่าจนกลายเป็นการเถียงกันเดือดกลางไอจีเต๋าทีวีพูล